ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว และเขาก็พร้อมแล้ว เสียงดังๆให้กับว่าที่นายกคนที่30ของประเทศไทย พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ดังๆ ดังๆดังๆอีกครั้งหนึ่ง ยังไม่พอเสียงยังไม่พอ เอาละขอตั้งหลักขอตั้งหลักขอตั้งหลัก
โคราชด้วย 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 นครราชสีมาพิธาจะไม่มาได้ยังไงใช่ไม่ใช่ พอบอกว่าโคราชบอกเลยไม่มีพลาดแน่นอน พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทั้งหลาย ไฟแรงเกินไปไม่ทำงานอีกแล้วเหรอ ถือมันสองไม้ซะเลย โอ้ยพี่น้องโคราชฟ้าหลังฝนนี่มันสวยอย่างนี้นี่เองนะ เป็น
สัญญาณไม่ลอยโดนสัญญาณโทรศัพท์รบกวนใช้ไม้สาย สัญญาณไม่ลอยมันโดน
ฮัลโหลฮัลโหล เริ่มต้นใหม่เลยไหมอย่างนี้ ว่าไงครับโคราชขอเสียงทีหนึ่งแล้ว โอ้ยค่อยสุดยอดหน่อยเขาบอกว่าหัวคะแนนธรรมชาติยังทำงานไม่เสร็จ ไลฟ์ TikTok กันอยู่หมดนี่สัญญาณมันเลยไม่เข้ามา อ้าวตบมือดังๆให้หัวแนนธรรมชาติที่ผมคิดถึงมากหน่อยแล้ว โอ้คิดถึงนะเนี่ย <laughs> ขอบคุณมากครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทั้งหลาย วันนี้ มีเรื่องที่ต้องคุยกันอยู่หลายเรื่องพอสมควร ในที่สุด ก็เหลือเวลาเพียงอีกแค่5 วัน ที่เรากำลังนับถอยหลัง จะมีการประชุมสภาวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ ในการเลือกนายกรัฐมนตรีคนต่อไป และ ขอบคุณมากครับ และเป็นโอกาสสำคัญ ในการที่บ้านเมืองของเรา จะคืนสู่ความปกติกับเขาเสียทีหนึ่ง เรามากันไกลเหลือเกินครับพี่น้องจากวันที่ผมลงพื้นที่ตอนมีน้ำท่วม ตอนที่ผมลงพื้นที่ตอนที่มีปัญหาโควิด ตอนที่พรรคก้าวไกลอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับทุจริตโกงทัพที่โคราช ตอนนี้เป็นรองประธานสภาอันดับหนึ่งไปแล้วครับพี่น้องคนนั้นนะ เรามาไกลกันเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันที่ 14 พฤษภาคม ที่พี่น้องชาวโคราชออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน ให้คะแนนพรรคก้าวไกลอย่างถล่มทลาย 556,001 คะแนน แล้วก็ให้พรรคเพื่อไทยไม่แพ้กันอีก 550,000 คะแนนเช่นกัน รวมกันแค่สองพรรคนี้ก็1 ล้านเสียงแล้วครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นตบมือดังๆให้พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยหน่อยแล้ว วันนี้มาเยี่ยมเยียนทุกท่านไม่ได้มาแค่ในฐานะของหัวหน้าพรรคก้าวไกล แต่มาในฐานะหัวหน้ารัฐบาลจัดตั้งเสียงข้างมากที่มีประชาชนมากกว่า 25 ล้านเสียงหรือ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของประเทศนี้ให้ความไว้วางใจให้โอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลชุดต่อไปเพื่อมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวโคราชอีกนิดเดียวอีกเพียงแค่ 5 วันเท่านั้นที่ความปกติจะกลับมาสู่การเมืองไทย เพราะครั้งนี้ไม่ใช่การให้โอกาสพิธา ผมก็รักคุณครับ ไม่ต้องมาแกล้งยังจำได้อยู่ ว่าไม่ใช่แค่การให้โอกาสพิธา ไม่ใช่การให้โอกาสพรรคก้าวไกลแต่คือการให้โอกาสประเทศไทย เชื่อมั่นในประเทศไทยเลือกที่จะอยู่กับอนาคต คืนความปกติให้กับบ้านเมือง เพราะตามปกติแล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงมากกว่า 76% ที่โคราชแห่งนี้ ป่านนี้ควรที่จะมีรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้แล้ว ควรที่จะรีบเข้าไปพิจารณางบประมาณแผ่นดิน สู้กับภัยแล้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้ เช็คดูว่าเขื่อนใหญ่ๆกว่า 4 เขื่อนที่อยู่ในโคราช ตอนนี้ระดับน้ำมันอยู่เท่าไหร่ อยู่แค่ 46% ใช่ไหม จะสู้กับภัยแล้งอีก 20 เดือนตามที่กรมอุตุเขาบอกได้หรือไม่ อยู่ที่การแก้ไขกฎหมายงบประมาณในการดูแลให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวด่านขุนทด ที่ได้รับผลกระทบเอาไหนขอเสียงคนด่านขุนทดหน่อยเร็วถ้างั้น ที่ได้รับผลกระทบจากเหมืองโปแตสที่ปล่อยน้ำเค็มลงมาสู่ไร่นา มันคือการให้นักการเมืองสสและข้าราชการ ไปฉกฉวยโอกาสในเมืองโคราชแห่งนี้ที่ได้รับรางวัลเป็นเมืองสามมงกุฎ ตอนนี้สหประชาชาติก็บอกว่าโคราชเป็นเมืองที่ 4 ของโลก ที่ได้รับการสนับสนุนจาก Heritage UNESCO สามมงกุฎร่วมกัน นักท่องเที่ยวที่ไหนที่ชอบนักท่องเที่ยวในเชิงเกี่ยวกับธรรมชาติ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ต้องมาที่โคราชแห่งนี้ เมื่อมีมติมหาประชาชนออกมาแล้ว ให้รัฐบาลจัดตั้งเสียงข้างมาก มากกว่า 25 ล้านเสียง รัฐบาลควรจะจัดตั้งได้แล้ว ถ้าเป็นประชาธิปไตยแบบปกติ และไปแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ไปแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับที่ดินสปก.ที่เพิ่งอ่านข่าวเจอเมื่อกี้ รวมถึงการไปฉกฉวยโอกาส ที่คุณไปดูเลย Facebook สหประชาชาติประจำประเทศไทยตอนนี้ เมื่อหนึ่งวันที่ผ่านมา เขาชื่นชมโคราชว่าเป็นเมืองหลวงแห่งประวัติศาสตร์ เป็นเมืองสามมงกุฎที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกที่จะต้องมา รัฐบาลควรจะมีสมาธิในการทำแบบนี้ เมื่อประชาชนก็ให้โอกาส ผมมาจัดตั้งรัฐบาล ผมควรที่จะจัดตั้งรัฐบาล พิจารณางบประมาณ ไปดูว่าเขื่อนน้ำถึงไหนแล้ว ไปดูว่าบ่อตอนนี้ลึก 4 เมตร มันเป็นตะกันไปแล้วตั้ง 2 เมตรทำไมไม่มีงบประมาณไปขุด เวลาฝนมันตกมา น้ำจะได้มีใช้ เพราะเอลนีโญคราวนี้อยู่กับเรานานแน่นอนกรมอุตุบอกมาว่าอาจจะอยู่ถึง 20 เดือน แล้วพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวปลูกมันปลูกอ้อยปลูกน้อยนาปลูกทุเรียนที่ขายอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ได้กลิ่นอยู่ ถ้าเจอกับภัยแล้งจะเอาน้ำที่ไหนใช้ กว่า 50% ของเศรษฐกิจ 300,000 กว่าล้านของโคราช ในการท่องเที่ยวต้องใช้น้ำ อุตสาหกรรมที่เหลือมากกว่า 50 กับ 13 ที่เป็นเกษตรกร ก็ต้องใช้น้ำเช่นเดียวกัน ถ้าไม่มีรัฐบาลเข้าไปบริหารปัญหาพวกนี้จะได้รับการแก้ไขอย่างไร ในเมื่อประชาชนเขาออกสิทธิ์ออกเสียงเขาไปออกไปเลือกตั้ง อุตส่าห์ไม่ขายข้าวแกงไม่ขายก๋วยเตี๋ยวออกไปหาไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกกันมาแล้ว แต่มันยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ เพราะความไม่ปกติ เพราะความอปกติของระบบการเมืองไทย ตลอด 9 ปีที่ผ่านมาที่มีรัฐธรรมนูญปี 2560 และล้มล้างการปกครองของประชาชน ผ่านการทำรัฐประหาร ผ่านนิติสงคราม ผ่านการยุบพรรค และรอการตัดสินใจของวุฒิสภาอีก 5 วัน เพราะฉะนั้นอีก 5 วันที่เหลือนี้คือเวลาวาระประวัติศาสตร์ของโคราช วาระประวัติศาสตร์ของอีสาน วาระประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองเรา ว่าในเมื่อมันยังมีความอปกติของรัฐธรรมนูญปี 2560 อยู่ เหลือเวลาอีก 5 วัน ที่พี่น้องสส เพื่อนเพื่อนสส เพื่อนเพื่อนวุฒิสภาจะตัดสินใจ ว่าจะสามารถคืนความปกติให้ความไม่ปกติของการเมืองไทยได้ครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นย้ำกันดังๆชัดๆอีกครั้ง ในเมื่อประชาชนให้โอกาสผมมาแล้ว อ๋อครับผมก็รักพวกคุณครับ ในเมื่อประชาชนให้ความรักเรามา ให้โอกาสพวกเรามา ก็ถึงเวลาของนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นสภาล่างหรือสภาสูง ที่จะสามารถคืนความปกติให้ความไม่ปกติในระบบการเมืองไทยได้ ให้กลายเป็นระบบประชาธิปไตยอันมีรัฐสภา ที่สามารถตรวจสอบสามารถผลักดันการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ อีก 4 ปี ถ้าผมทำไม่สำเร็จท่านโหวตผมออกได้ ถ้าไม่โหวตก็2 สมัยไปเลยครับยาวไป เอา ก็วางแผนไว้แล้วว่า100 วันแรกจะทำอะไร ปีแรกจะทำอะไร สมัยแรกจะทำอะไร และสมัยที่สองจะทำอะไรครับพ่อแม่พี่น้อง ในระบบปกติไม่มีใครสามารถผูกขาดความคิดได้ มีการต้องอภิปรายต้องผ่านสภา อภิปรายไม่ไว้วางใจก็มีได้โหวตผมออกก็ได้ถ้าผมทำไม่ได้ ก็สองสมัยไปเลยสิครับพี่น้อง8 ปียาวไปยาวไป ดีกว่าความอักปกติแบบนี้ความบิดเบี้ยวแบบนี้ทำให้พวกเราไม่มีสมาธิ แทนที่เราจะเอาเวลามาเถียงกันแทนที่เราจะเอาพลังงานมาเถียงกันว่าตกลงจะโหวตกี่ครั้งมีวุฒิสภาให้กี่เสียงเราควรที่จะเอาเวลามาพูดกันเรื่องเศรษฐกิจ เราควรที่จะเอาเวลามาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เราควรที่จะเอาเวลามาพูดเกี่ยวกับสาธารณสุขและการศึกษาและสังคมสูงวัยและเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจดิจิทัล เราต้องมีสมาธิในการทำแบบนี้ เราไม่ควรที่จะมาพะวกหน้าพะวงหลังกับระบบว่าตกลงมันจะใช้ระบบไหนขอบคุณมากครับ เหมือนเป็นน้ำที่ทั้งชุ่มคอแล้วก็ชื่นใจไปในไทยเวลาเดียวกัน ขอบพระคุณคุณยายมากครับขอบคุณมากครับ โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวครับใกล้เสร็จแล้วครับเพราะฉะนั้นครับพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตพูดไปถึงพี่น้องประชาชนที่กำลังฟังอยู่ที่นี่ และกำลังฟังอยู่ทางบ้าน อดทนกันอีกนิดเดียวครับพวกท่านได้ทำหน้าที่ของพวกท่านแล้วส่งพวกเราเข้าไปทำงานในสภาไม่ว่าจะเป็นสส หรือไม่ได้เป็นสสก็สามารถเข้าสภาไปเป็นผู้ช่วยสสไปเป็นผู้ชามสสไปเป็นที่ปรึกษาในกรรมาธิการได้ พวกเขาจะทำหน้าที่ทั้ง16คนทั้ง16เขตเปรียบเสมือนว่าท่านได้เลือกเขาเข้ามา ให้โอกาสเขาทำงาน เหลือเวลาอีก5วันเท่านั้นที่จะเป็นเวลาที่จะต้องพิสูจน์ ถึงคุณค่าที่พี่น้องชาวโคราชและพี่น้องชาวไทยแชร์ร่วมกัน ที่ทั่วโลกกำลังจับตาดูอยู่ และถึงเพื่อนนักการเมืองทุกคนไม่ว่าจะเป็นอยู่ในสภาล่างหรือสภาสูง นี่คือโอกาสครับที่เราจะส่งเสียงไปทั่วโลกว่าความอปกติ ความไม่ปกติของระบบการเมืองไทย ยุติ ในวันที่ 13 กรกฎาคม เมื่อเราเคารพในหลักการ ถึงแม้ว่าท่านจะชอบผมหรือไม่ชอบผม ชอบพรรคก้าวไกลหรือไม่ชอบพรรคก้าวไกล ขอบคุณมากครับ ถ้าชอบก็ดีครับ ให้คืนความปกติให้กับบ้านเมืองเรา และผมพร้อมที่จะทำงานเพื่อคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะรวยดีมีจน อายุเท่าไหร่ อาชีพอะไร ไม่ว่าท่านจะเลือกผมหรือไม่เลือกผม ผมพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยครับ ขอบคุณมากครับ สุดยอดเลย ขอบคุณมากครับ
เอาปรบมือดังๆให้กับนายกคนที่ 30 กันหน่อยแล้วลงมา เรามารวมพลังให้กับชาวโคราชได้เห็น พี่น้องด้านหลังยืนขึ้นครับนี่เราจะถ่ายรูปพร้อมกับพวกคุณ แล้วชูแฟลชขึ้นมาถึงแม้ว่าแสงสว่างอยู่ในมือ เอาโทรศัพท์ขึ้นมาครับชูแฟลชมาครับ นายกคนที่ 30 จะถ่ายรูปร่วมกับชาวโคราชเอาแค่แสงไม่พอ เอาเสียงเข้ามาด้วย เสียงขาดครับเสียงมาเสียงมา ยังครับยังครับยังไม่หมดยังไม่หมดแค่นี้ ต่อแต่นี้ เวลาวัดใจผ่านไปแล้ว อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ นอกจากฉันทามติของพี่น้องประชาชนที่มอบให้กับก้าวไกล เราจะได้ร่วมเฉลิมฉลอง กับนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ที่ชื่อพิธา ลิ้มเจริญรัตน์อย่างแน่นอน สักครู่นี้ครับด้อมส้มทั้งหลายวันนี้ นายกมีเวลาให้กับพวกเราอย่างเพียงพอ ในการที่จะร่วมถ่ายรูป ในการที่จะร่วมพบปะ อย่าลืมส่งกำลังใจ 13 นี้บอกสวข้างบ้านโหวตให้พิธาด้วย ด้านหลังด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเวทีวันนี้ต้องยอมรับครับว่าพี่น้องชาวโคราชนั้น ได้มาเต็มพิกัดพื้นที่ของหน้าศาลากลางแห่งนี้ ทั้ง 16 เขต นอกจาก 3 เขตที่ต้องเข้าสภา ไปทำหน้าที่ผู้แทนราษฎร อีก 13 เขต ยังเป็นทั้งที่ปรึกษา และอาจจะมีการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยสสให้ครบ เพื่อที่จะได้รับใช้พี่น้องชาวโคราช ให้การทำงานของพรรคก้าวไกล ได้ครอบคลุมทั้งจังหวัด นี่คือหลักการทำงานของพรรคก้าวไกลที่พวกเราทำมาตลอด 4 ปี และจะยังคงทำแบบนี้ต่อไป ด้วยเสียงสสของพวกเรากว่า 150 คนวันนี้ เพิ่มขึ้นจากเดิมกว่า 3 เท่า เท่ากับว่า ผลงานที่ผ่านมาพวกเราในการเป็นฝ่ายค้าน ได้ทำความไว้วางใจกับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะชาวโคราชกว่า 556,000 คน และหนึ่งในนั้นยังมีพลังเสียงที่ยังไม่มีสิทธิ์ ที่เขาฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ ช่วยเลือกด้อมส้มให้พวกเขาหน่อย เขาอยากจะได้พิธาเป็นนายก เขาอยากจะได้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล และเราก็ได้สัญญาแล้วว่า ใน100 วันแรกในรัฐบาลพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือก้าวไกล เราจะทำอะไร ผมสสในสัดส่วนปีกแรงงาน ค่าแรง 450 บาท ใน 100 วันแรก เราจะมีวิธีการดำเนินอย่างไร ปัญหาเรื่องที่ดิน ที่อภิชาติสิริสุนทรเป็นคนเขียนจดหมาย เราจะได้เห็นใน100 วันแรก ว่าเราจะทำอะไรกับปัญหาที่ดินชาวโคราช ปัญหาเรื่องบ่อขยะของพี่น้องขามสแกแสง ที่ได้มอบเรื่องราวให้กับ อภิชาติสิริสุนทรในวันนี้ เราจะดำเนินการให้ ในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ นี่คือสิ่งที่พรรคก้าวไกล รับปัญหาแล้วไม่เงียบ รับปัญหาแล้วมีความคืบหน้า ที่พวกเราทำมาตลอด 4 ปี ในฐานะฝ่ายค้าน แต่ต่อจากนี้ไป ในนามของรัฐบาลที่กำลังจะเกิดขึ้น เรามาลองคิดดูครับ เรามาลองคิดดูว่า เมื่อไรที่อำนาจของพี่น้องประชาชน ได้มอบให้กับตัวแทนของท่าน ได้เข้าไปทำการ แก้ไขฝ่ายนิติบัญญัติ กฎหมายส่วนไหนที่ยังไม่เอื้อกับพี่น้องประชาชน นั่นคือหน้าที่และบทบาทของพวกเขา นับต่อแต่นี้ไป เสียงของพี่น้องประชาชน ที่มอบให้เมื่อ 14 พฤษภาคม เราจะเอาเสียงนั้น ไปเป็นพลังผลักดัน ไปเป็นสิ่งที่จะมาตอบแทนท่าน ไม่ใช่เฉพาะคำสัญญาครับแต่นี้ต่อแต่นี้ เป็นวาระของคนก้าวไกล เป็นวาระของรัฐบาลที่ต้องดูแลประชาชนกว่า 60 กว่าล้านคน เรามาร่วมกันครับ เรามาร่วมกันในการยินดี เรามาร่วมกันในการจับตาการโหวตนายก ในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ ด้วยความหวังของพี่น้องประชาชนชาวโคราช และเป็นด่านแรกที่จะนำพาความเจริญสู่อีสาน ในนามพรรคก้าวไกลวันนี้ นอกจากคำขอบคุณแล้ว นอกจากคำขอบคุณต้อง ขอบอกว่า ด้วยจากใจและเจตนาของพวกเรา เราจะทำทุกอย่างให้สำเร็จเพื่อพี่น้องชาวโคราชและคนไทยท้ายนี้เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยขอให้ทุกคนโชคดีขอบคุณและสวัสดีครับ นะเดี๋ยวส่วนนายกนะครับก็ยังคง มีเวลา สำหรับนะ รับของที่ระลึกอยู่ ติบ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  ติบ ระวังนะครับระวังนะครับ เวลาดันเข้ามาตอนดันเข้ามาระวังนะครับเป็นขอบเวทีนะครับ นะครับ อย่าเพิ่งดันนะครับจริงๆแล้วต้องขออภัยนะครับที่จริงเราจะมีการโฟลว์นะครับเราจะมีการโฟลว์ให้พี่น้องได้ขยับนะครับ ช่วยดูแลคนข้างๆครับยังไม่ต้องรีบดันเข้ามานะครับยังไม่ต้องรีบเรามีทีมสตาฟที่จะจับของของพี่น้อง มาให้ว่าที่นายกเซ็นให้ แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับเราสามารถเปิดช่องทางให้ นะครับเราสามารถที่จะ โฟลว์ได้ไหมครับ คือคนที่ได้รับการเซ็นแล้วเนี่ยมันออกไม่ได้ประเด็นนะ ทีมงานเรามีติบติบติบ คือคนที่เขาเซ็นแล้วมันออกไม่ได้นะเปิดช่องตรงนี้หน่อย เอางี้ดีกว่า